ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ7ปีสําหรับคอนเสิร์ตด้วยรักและแอบดีของสเตมมภิวัตรครับที่จะมาพร้อมแขกรับเชิญกับโชว์สุดพิเศษมากมายที่จะมาสร้างความสนุกความสุขและความทรงจาที่ดีให้กับทุกคนในวันเสาร์นะครับที่24กันยายนที่จะถึงนี้ครับงานนี้ครับก่อนจะไปพบกับความสนุกแบบจัดเต็มสเตมได้ชวนแขกรับเชิญอย่างสิงโตนําโชคมาเปิดห้องซ้อมโชว์ความพร้อมก่อนถึงคอนเสิร์ตใหญ่กันครับ

ช่วงนี้เขากำลังร้อนแรงอยากรู้นะช่วงนี้เขากำลังร้อนแรงเขาเพิ่งมาจับทางใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮร้อยแรงคุณมาจับทางอีสานอแล้วผมรู้สึกว่าแบบถ้าคอนเสิร์ตเรามีทางเนี้มามาเออมันจะครบด้านก็จริงก็จริงก็จริงเพราะของพี่มีแบบ มีพี่คอปไปแล้วมีพี่คอปแล้วอ่ะมีวีเป็นฝรั่งโอ้โหกันด็อกกัแดกเต้นกันดอกกัแดกไปแล้วทีนี้มีน้องพีพีเป็นสายวายด้วยอ่ะครบเลยตอนนี้เหลือปลาไหลอย่างเดียวไม่ใช่ขาดแต่ปลาไหลอย่ีกแนวเหลือสายสนุกสนานครับผมผมเลยคิดว่าสิงโตน่าจะเติมเต็มได้ดีมากครับเต็มโชว์ด้วยกันไว้ยังไงบ้างเราได้แค่สามเพลงเนาะจริงๆมีประมาณร้อยเพลงอ๋อฮะใช่แต่พี่แตมบอกว่าคอนเสิร์ตใหญ่เขาไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่ผมก็เออเออโทษจริงความจริงให้ท่านผู้ชมบ้างไหมเนี่ยอยู่แถวๆนี้นะแถวๆนี้ผมว่าเดีี๋ยยวจะมหหิินนงออก้ ้อยไม้กับ<ช>พี่แตมอ่ะเขาจะเตรียมไม้แถวนี้เดี๋ย,ยอ้อย,อยงอกอะไรขึ้นมา,าอะ <ผม S 1> ไรเงี้ยจะมีโชว์อะไรพิเศษไหมคะขอเหนินด้วยอาการอะไรนี้มีอ <c oughs> อันนี้ไม่ค่อยมีอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีอันนี้ไม่มีคร <c oughs> คือ, <c oughs> คอหลายๆห <c oughs> ลายๆ,ๆคนเขาอยากจะมีกันแต่ว่า <c oughs> ถ้าอยากจะคาดหวังความพิเศษแบบนี้บอกเลยว่าไม่มีะไรพิเศษไม่มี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 คือผมว่าคนไม่ได้อยากดูผมทําอะไรอย่างนั้นอ่ะผมว่าคนอยากฟังเพลงมากกว่าหรือว่าอยากดูพวกเราคุยกันมากกว่าก็อยากจะตัดแต่เนื้อที่ทุกคนอยากจะดูกันครับไม่มีนอกสคิปไม่มีนอกบทแน่นอนเนาะน้องบทแน่นอนแต่ว่าไม่ ไม่มีอะไรพิเศษไม่เลยทุกอย่างปกติใช่คอนเสิร์ตนี้ไม่ต้องฝากแล้วครับมันแน่นอนพี่แตมจัดมากี่ครั้งสนุกทุกครั้งเลยจริงครับแล้วก็แบบเราก็ได้ดูคอนเสิร์ตใหญ่ครับเมื่อไหร่จะชวนเราจะชวนเราอะไรอย่างนี้ถึงเวลาแลวถึงเวลาคุณมาถูกทางแล้วกเลยได้มาเล่นกับพี่แตมก็ต้องขอบคุณพี่แตมมากๆเลยครับคุณแตมตัวแรงๆเลยนะวันนี้แต่ตัวแรงๆรงเลยนะผมจะเอาให้พี่ๆนักข่าวรู้สึกพิเศษเลยพิเศษตรงนี้แหละทุกครั้งเนี่ย เขาต้องการความพิเศษตลอดมีอะไรพิเศษพาฝากไหมใช่อันนี้เป็นอะไรที่กดดันมากเลยแล้วเราเขามันทำให้เรารู้สึกเราไม่พิเศษแต่เดี๋ยวจะจัดให้แบบพิเศษเลยฝากน้องโตด้วยครับจัดให้เลยครับผมที่นี้น้องใช่ครับเสา์นี้แล้วนะครับที่ Impact Arena ซึ่งประเด็นวันนี้ที่ไททีเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะแต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยซึ่งก็สามารถไปเสิ์ชกันได้ที่ True i n s i d e ะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ